สวัสดีเพื่อนๆชาวมิตรการด้วยครับผมและก็สวัสดีแฟนคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการสาระน่ารู้การ์ตูนแปลงร่าง EP 8 วันนี้เราจะมาพูดถึงอุลตร้าแมนทริกเกอร์เย้ ซึ่งในผลงานซีรีส์อุลตร้าแมนยุคเฮเซระยะแรกด้วย โดยเป็นการนำโครงเรื่องและองค์ประกอบของอุลตร้าแมนทีก้ามาถูกทำในรูปแบบใหม่นั่นเอง เรื่องย่อมีอยู่ว่าเมื่อ 30 ล้านปีก่อน โลกเคยถูกปกคลุมไปด้วยความมืดที่น่าสะพรึงกลัว แต่ทว่าความมืดดังกล่าวนั้นถูกผนึกไว้ในอวกาศที่แสนไกล โดยฝีมือของมนุษย์ยักษ์แห่งแสงในอดีตกาลมนุษย์ยักษ์แห่งแสงผู้นั้นได้ทุ่มพลังและทั้งหมดขจัดความมืดจนหมดสิ้นเลยหมดเวลาผ่านไปล่วงเลยไปนับสหัสวรรษเลยทีเดียว ปัจจุบันสมาพันธ์รักษาความสงบสุขของโลกอย่าง TPU ได้ก่อตั้งทีมผู้ชำนาญการพิเศษอย่างกัสซิเลตขึ้นมา แต่แล้ววันหนึ่งความสงบสุขก็พลันสิ้นหายลงไปนั่นเอง เมื่อความมืดที่เคยถูกปิดผนึกในยุคโบราณถูกปลดปล่อยขึ้นมาเหล่ามนุษย์ยักษ์แห่งความมืดที่เป็นอิสระจึงเริ่มออกอาละวาดอีกครั้งขณะเดียวกันมานากาเคนโกเด็กหนุ่มที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในฐานะนักพฤกษศาสตร์บนดาวอังคารที่กำลังบุกเบิกพัฒนา เขาก็ต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะท่ามกลางซากปรักหักพังของนครบนดาวอังคารที่กำลังถูกเหยียบย่ำโดยสัตว์ประหลาดปริศนาโชคชะตาที่นำพาเคนโกมาพบกับมนุษย์ยักษ์แห่งแสงตนนี้ โดยภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาโลกใบนี้ไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย หลังจากที่เขาได้รับเลือกให้ต่อสู้ในฐานะมนุษย์ยักษ์แห่งแสงมาจากเหตุการณ์อันไกลโพ้นเลยนามของเขาคืออุลตร้าแมนทริกเกอร์ตัวละครหลัก มานากาเคนโกตัวเอกของเรื่องอายุ 21 ปี เป็นคนอัธยาศัยดีจิตใจอ่อนโยนเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน อีกทั้งยังมีหัวใจรักความสงบสุขยุติธรรมอย่างแรงกล้า มุ่งมั่นต่อสู้เพื่อปกป้องรอยยิ้มของผู้คน เขาเคยใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในฐานะนักพฤกษศาสตร์บนดาวอังคารโครงการที่กำลังพัฒนาอยู่ ก่อนหน้านี้เขาได้ฝันเห็นมนุษย์ยักษ์ร่างดำทะมึนปรากฏตัวต่อหน้า พร้อมกับหญิงสาวปริศนาในชุดขาว ที่ต้องการบ่งบอกอะไรบางอย่างกับเขา กระทั่งวันหนึ่งโชคชะตาได้นำพาเขาไปพบกับรูปปั้นแห่งแสงแห่งหนึ่ง และได้รับเลือกเป็นผู้สืบทอดแห่งแสงสว่างขณะเดียวกันประธานมิซึคุนิก็เล็งเห็นว่าศักยภาพของเคนโกะนั้นดีมากๆเลย จึงมอบอุปกรณ์กัสสปาร์คเลนพร้อมกับไฮเปอร์คีย์ให้กับเขาไว้ และภายหลังได้เข้าเป็นสมาชิกของหน่วยกัสซิทิเลตจากการแนะนำของ มิซึคุนิเช่นเดียวกันนั่นเอง ชิซึมะยูนะลูกสาวของประธานมิซึคุนิอายุ 17 ปีหนึ่งในสมาชิกหญิงของทีมเป็นเจ้าที่หญิงที่มีความสามารถรอบด้านทั้งด้านบุญและบูแม้จะยังเป็นนักเรียนหญิงชั้นมัธยมปลายความกล้าของเธอนั้นก็ไม่ได้หย่อนจากสมาชิกของหน่วยชายเลยตัวของยูนะมีโชคชะตาที่สัมพันธ์กับนักบวชหญิงอย่างยูซาเร่เมื่อเธอตกอยู่ในอันตรายจิตวิญญาณของเธอจะตื่นขึ้นมาในฐานะยูซาเร่และสามารถใช้พลังเวทมนต์ได้นั่นเองยูซาเร่หัวหน้านักบวชหญิงจากยุคโบราณเธอเป็นผู้นำกลุ่มพิทักษ์โลกและยังเป็นสหายร่วมรบกับทริกเกอร์เมื่อ 30 ล้านปีก่อนมีใบหน้าคล้ายกับยูนะแต่มีผมสีเงินและสวมชุดคลุมยาวสีขาวโพลนเลยปรากฏตัวต่อหน้าเคนโกในความฝันพร้อมกับมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดและพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเขากันแน่นะเนี่ยฮิจิริอาคิโตะนักวิจัยอายุ 18 ปีเป็นผู้พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของกัสซิเทเลตมีสติปัญญาเป็นเลิศแม้จะเป็นนักเรียนมัธยมปลายโยดและศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเดียวกับยูนะอีกด้วยนะไม่ค่อยกินเส้นกับซากุมะเท่าไหร่นักเนื่องจากรำคาญและเลือดร้อนและชอบโวยวายของคาคุมะอันหนึ่งส่วนตัวของอาคิโตะเองก็แอบสนใจยูนะอยู่เงียบๆเช่นกันแต่ช็อกไปเหมือนกันนะฮะเพราะว่ายูนะคิดกับเขานี่แค่พี่น้องเท่านั้นนั่นเองอะซากุมะทัชชินนักบินอายุ 40 ปีเป็นนักบินหลักของยานเนิร์ดเดซเซ มีอุปนิสัยเร่อร้อนโผงผางจนบางครั้งก็ดูน่ารำคาญแต่กระนั้นเขาก็เป็นคนจิตใจดีไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่ถือตัวปฏิบัติอย่างเป็นกันเองต่อรุ่นน้องและรุ่นพี่พูดจาตรงไปตรงมาอย่างว่างเขาชอบเข้าไปบริหารร่างกายในโรงยิมอีกด้วยนะนานาเซฮิมาริหนึ่งในเจ้าที่หญิงของทีมเป็นผู้เชี่ยวชาญบังคับระยะไกลอายุ 26 ปีเป็นนักบินหลักของยานกัสฟอลคอนมีลักษณะเด่นคือสวมแว่นตานิสัยสุขุมเยือกเย็นปกติเวลาทำงานจะเป็นคนพูดน้อยนะแต่เมื่อขึ้นมาขับยานจะกลายเป็นคนกระตือรือร้นและบ้าบิ่นทันทีเลยนะฮัตสึมิเซยะกัปตันทีมของกัสซิทิเลตวัย 38 ปีเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญทั้งระเบียบวินัยและความอ่อนโยนสามารถรวมลูกทีมที่มีความแตกต่างหลากหลายมารวมกันไว้อย่างลงตัวเลยไม่สำคัญว่าจะเป็นคนวัยไหนผู้ใหญ่หนุ่มสาวชาวโลกหรือมนุษย์ต่างดาวทัตสึมิคอยดูแลลูกทีมในฐานะผู้การระดับแนวหน้าอย่างเฉียบขาดในการต่อสู้เขาจะยืนบัญชาการเหล่าลูกทีมอย่างสง่าผ่าเผยจากห้องบัญชาการและยานเนิร์ดเดซเซ ซึ่งเป็นยารบหลักในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดด้วยนะมนุษย์ดาวเมทอนมาลูโรวัยรุ่นชาวเมทอนที่เคยเร่ร่อนในอวกาศจนกระทั่งได้มาใส่โลกมนุษย์หลังจากที่สมาพันธ์สันติภาพของโลกก่อตั้งขึ้นเขาก็ได้รับหน้าที่เป็นโอเปอเรเตอร์ของทีมกัสซิทิเลตจากการชักชวนของกัปตันทีมอย่างทัตสึมิมีความรอบรู้ในเรื่องสัตว์ประหลาดอย่างมากชิซึมะมิซึคุนิประธานของมูลนิธิชิซึมะวัย 60 ปีพ่อของยูนะผู้ก่อตั้งบริษัทชิซึมะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดในช่วงยุคหนึ่งเขาได้ก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมา เพื่อใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่อุทิศให้กับสังคม รวมทั้งก่อตั้งองค์กร TPU พร้อมกับกัสซีเล็กขึ้นมาด้วยนะ มานากาเรนะ แม่ของเคนโกะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ช่วยประธานซิซึมะแห่ง TPU คอยดูแลลูกชายคนเดียวอย่างเอาใจใส่ที่สุดเลย ในเหตุการณ์สัตว์ประหลาดบุกบนดาวอังคาร เธอเองก็อยู่กับมิสุคุนิด้วยนะ เรนะจึงรู้ทันทีว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ก็คือเคนโกะนั่นเอง อีกนิด นักล่าสมบัติชาวริชูเรีย อายุ 334 ปี เทียบเท่ากับอายุบนโลกคือ 34 ปีนั่นเอง มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ดาวเคราะห์ริซูเรีย รูปลักษณ์ภายนอกไม่แตกต่างจากมนุษย์โลกมากนัก แต่เมื่อมีอารมณ์ตื่นเต้นหรือโกรธลวดลายบนหน้าและดวงตาสีแดงอันเป็นลักษณะเฉพาะของมนุษย์ดาวริซูเรีย ก็จะปรากฏขึ้นมานั่นเอง เขายังสามารถยิงคลื่นอันกระแทกจากมือและมีวิชา teleport อีกด้วย อีนิดชอบท่องเที่ยวในอวกาศเพื่อค้นหาสมบัติชั้นเลิศมาไว้ครอบครองนั่นเองเซเนตรีบูตร่างมนุษย์ของอุลตร้าแมนรีบูตปรากฏตัวต่อหน้าเคนโกะที่เพิ่งเพลี่ยงพล้ำจากการต่อสู้กับแอบโซลูตเดียโบโลลักษณะเป็นชายหนุ่มที่แต่งกายคล้ายชุดประจำชาติของชาวมาลายูมีลีลาการต่อสู้ที่มาจากศิลปะปันจักรีตัดด้วยอันนะ มาดูร่างแปลงของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ มัลติไท ร่างที่ใช้มัลติไทคีย์ที่ติดตั้งกับกัสสปาร์คเลนในการแปลงร่างเป็นพื้นฐานของทริกเกอร์ ร่างกายมีสีม่วงแซมเงินและแดงมีความสมดุลทั้งทางด้านพละกำลังและความเร็ว อีกทั้งยังสามารถต่อสู้ได้ทุกรูปแบบทุกสมรภูมิเลยคำประกาศในการแปลงร่างคือ แสงแห่งความหวังที่สรรสร้างอนาคต ร่าง Power Type ร่างที่ใช้ Power Type Key ที่ติดตั้งกัสสปาร์คเลนในการเปลี่ยนไทในการต่อสู้ได้พละกำลังเป็นหลักร่างกายสีแดงสลับดำมีกล้ามเนื้ออันทรงพลัง รูปร่างที่กำยำล่ำสันกว่าร่างอื่นโดดเด่นด้านการต่อสู้ระยะประชิดและต่อสู้ในน้ำมักใช้รับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่งและมีขนาดใหญ่คำประกาศในการแปลงร่างคือ แสงแห่งพลังที่พร้อมคว้าชัยชนะนั่นเอง ร่างสกายไทร่างที่ใช้สกายไทคีที่ติดตั้งกัสสปาร์คเลนในการเปลี่ยนไทเน้นการต่อสู้ด้วยความเร็วความคล่องตัวเป็นหลักร่างสีม่วงสลับฟ้ารูปร่างเพรียวกว่าร่างอื่นโดดเด่นด้านการต่อสู้กลางอากาศและการโจมตีแบบ hit and run มักใช้รับมือกับศัตรูที่เคลื่อนไหวว่องไวหรือบินได้คำประกาศในการแปลงร่างคือแสงความเร็วสูงที่ทะยานข้ามเวหา นักรบอันตการทิกเกอร์ดาร์กร่างดั้งเดิมแต่กำเนิดของทิกเกอร์ที่ใช้พลังความมืดได้รับการกล่าวขานว่าเป็นมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดที่ทรงพลังที่สุดกิตเตอร์ทิกเกอร์อินเทอร์นิตี้ ร่างที่ใช้ Glitter Trigger Eternity Key ที่ติดตั้งกับการ์ดสปาร์คเลนในการแปลงร่าง เป็นร่างขั้นสุดยอดของทริกเกอร์ร่างสีทองสลับส้ม เป็นร่างที่ได้รับพลังจากเศษเสี้ยวของ Eternity Core ที่ยูซาเร่เป็นผู้มอบให้นั่นเอง สามารถใช้พลังและความสามารถของไทเชนทั้ง 3 ร่างได้อย่างอิสระ รวมถึงความสามารถใหม่อย่างวิชาแยกร่างด้วยเช่นกัน มีอาวุธประจำกายคือ Glitter Blade ทริกเกอร์ทรูธร่างที่ใช้ Trigger Truth Key ที่ติดตั้งโดยกัสสปาร์คเลนในการแปลงร่าง เป็นร่างพิเศษที่เกิดจากพลังแสงสว่างและความมืดของทริกเกอร์เข้าด้วยกัน เพื่อรับมือกับเมกาโรเทอร์ในศึกครั้งสุดท้าย มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปันติดท้าย แต่มีลวดลายสีดำเพิ่มมา อีกทั้งยังมีพลังความสามารถสูงกว่ามัลติไทด้วยนะ หลังจากที่อุลตร้าแมนทริกเกอร์คนใหม่โทคิโอกะริวอิจิ ซึ่งเขาได้เตรียมทีมเพื่อการสอบสวนแต่หารู้ไม่ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้อันดุเดือดที่กุมโชคชะตาของจักรวาลนี้ไว้นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบนะที่จะดูอุลตร้าแมนทริกเกอร์ episode Z เนี่ยก็หาได้ตามที่ทุกคนจะหาได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้จะหาที่ไหนนะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วนะ ก็ฉายแค่วันเดียวมั้งก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมอาจจะมีสตรีมมิ่งของพวก Flixer หรือจะเป็น 2ID หรือจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่า อาจจะมาฉายทางช่อง YouTube ของเต็กก็ลองหากันดูก็เองแล้วกันนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง MR. Kai ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ